ปวิชญาอิ่นแก้วนะครับ น้องมิกกี้ครับ แนะนำตัวและตอบคำถามครับ
ยกมือ10นิ้วก่ายกิ้วเกษา ยกมือวันทา ปวิชยา สวัสดีเจ้า สวัสดีท่านคณะกรรมการ และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอภูซางทุกท่านเจ้า ผู้เข้าประกวดหมายเลข10น้องมิก ปวิชยาอินแก้ว ร้านเจเมทะเลเดือดหน้าตลาดซบบงเป็นผู้ส่งเข้าประกวดเจ้า นกแตกแต้วบินเข้าก่อเตย มาพอเตอร์พ่อแม่พี่น้องเหย มีแต่กระเทยงามๆทั้งนั้นเจ้า
หากท่านได้รับตำแหน่งนางฟ้าจำแลงในงานของดีศรีภูซาง ประจำปี 2568 ท่านจะประชาสัมพันธ์อำเภอภูซางให้เป็นที่รู้จักอย่างไรเชิญครับ
เจ้าถ้าเฮอน้องมิกประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวอำเภอภูซาง น้องบิ๊กขอแบ่งออกเป็น3ประเภท ประเภทที่1นั่นก็คือ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม น้องมิกจะอยากจะเชิญชวนท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว เพื่อได้เข้ามากราบนมัสการพระธาตุภูซางและพระธาตุขุนบงเจ้า ซึ่งเป็นพระธาตุที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมล้านนา 2 การท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศ นั่นก็เป็นที่ไหนไปบ่ได้นั่นก็คือน้ำตกภูซาง น้องมิกเชื่อว่าหลายคนในที่นี้ เคยไปแอวมาแล้วนะเจ้า น้ำตกแห่งนี้มีระบบมีกระแสน้ำอุ่นไหลอยู่ตลอดเจ้า และก็ยังมี แหล่งศึกษาธรรมชาติให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาได้ศึกษาแหล่งธรรมชาติเจ้า แบบที่3นั่นก็คือ การท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจ น้องมิกก็อยากจะเชิญชวนและสนับสนุนการท่องเที่ยวตลาด
เหลือเวลาอีก 5 วินาที
ชายแดนลาวนะเจ้า แล้วก็ของดีภูซางตีขาดไปบ่ได้นั่นก็คือน้ำอ้อยหวานบ้านสบงเจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้สาวงามหมายเลข 10 ด้วยครับ